อ้าว มาหาเก็บเห็ด เห็ดหาว ออกจากบ้านมาสวยๆ นี่แหละพี่น้อง เก็บเห็ดอยู่เทิงภูพี้แหละ บ้านโคกม่องพี้ ฝนตกหลายมื้อหลายเว็น เห็ดมันกะสิส่ำใดเนาะ แต่ว่ากะมาฮอดแล่นขึ้นมานี่ ส่ำแล่นตั๊วเนาะ ขี่รถ <laughs> คันบ่ขี่รถก็บ่ว่าแล่นแล้ว ได้พออ๋อแหละเด้พี่น้อง ย่างไปย่างมาเด้ เนี่ย นี่ล่ะ เฮาก็ขึ้นมา ส่วนฮอดยามเมือกะสิบ่พอได้แกงน้อยอยู่บ่ซั่นดอก ข้อยคิดว่า เอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาบ่ทันก็ถ้ากินนำแม่ใหญ่สังเวียนมื้อแลงก็แล้วกัน เมือฮอดบ้านหาได้แกงดอกหวา ก้มเก็บ <laughs> นี่ล่ะเพิ่นว่าวิถีชีวิตของคน อยู่ซื่อๆ ก็บ่ได้อยู่ได้กิน ต้องหาเพื่ออยู่รอด กินเพื่ออยู่รอด กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน เพิ่นว่า มานำกันก็หลายคู่หลายคนอยู่ดอก ไทบ้านอื่นเพิ่นก็มานำ บู๊ ย่างไปย่างมากะ อ้าว ช่วงนี้คือบ่มีเนาะ เนาะ บาดนี้ เป็นจั่งใดเนาะ ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งนำอยู่ ไสน้อยายนาง ยายนางเอ้ย โอ้ พุ้น <laughs> แต่เว้านำพี่นำน้องหลายก็เลยหลงสนกัน หลงสนก็ไป ให้มันทันกันเด้ บ่ทันก็ย้านหลงป่าเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว อยู่ไสน้อเห็ดบาดนี้ อุ้ย อยู่ซื่อใดแล้วเห็ดบาดนี้ เอาย่างไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็พ้อ โชคมีมันสิได้ซดละแม่บ่วงเจ๊ก <laughs> อ้าว แถวนี้คือบ่มีเนาะ บ่มีแนวไป งานการก็บ่มีคือเพิ่น ไปหารับจ้างรับบายไสเขาก็บ่เอา เขาว่าผู้เฒ่า พุ้นน่ะ ป่าไม้พี่น้องเอ้ย เบิ่งป่าไม้ นี่ตั้งแต่ไม้น้อยๆ บ่มีต้นใหญ่ ตั้งหลังอยู่ เอ้ย น้ำก็ไหลหาดลงมา หมานบ่น้อน้อ เป็นจั่งใด มีอยู่บ่ยาย หมานบ่ยายนาง ใกล้สิพอได้แกงไป <laughs> อย่าป่นพะนะ เอาป่นกะป่น ป่นกะแซ่บคือเก่า ว่าแต่ใส่ชูรสหลาย <laughs> สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือชูรสน่ะ เหลียวเบิ่งทรง ผู้ใดก็ได้ เอ้า ขึ้นมาเทิงนี่คือบ่มีล่ะยายนาง ทางล่างคือพอได้อ๋ออยู่ คิดว่า เอาไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อันผู้ใดอยากนำข่อยก็ไปกินเด้อ มื้อแลงเด้อ สิได้ป่นอยู่คือยายนางว่านั่นแหละ เออ มา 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 มาเก็บเห็ดนำกัน